สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ได้ยอมตามกัมพูชาอย่างเดียวภูมิธรรมเวชยชัยกล้าหรือไม่
ไม่กล้า
นี่ผ่านไปเจ็ดวันเขายิงกันตายที่ช่องบกไปเจ็ดวันเพิ่งหาทางเจอเพิ่งหาทางเห็นว่าต้องเดินทางไปกัมพูชาเดินทางไปช่องบกยังไงเพิ่งหาทางออกเหมือนรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าแผนที่เดินทางไปช่องบกมันเกิดจากตรงไหนแกไม่รู้ว่ามันมี Google Map หรือไงอ่ะดังนั้นท่าทีของรัฐบาลไทยท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่สมที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลยหรือต้องให้พี่น้องเอาปี๊บไปครอบหัวให้รัฐมนตรีกลาโหม วันนี้พี่น้องก็เตรียมปี๊บกันมาเยอะนะถ้าเป็นท่าทีที่อ่อนแอไม่เข้มแข็งเหมือนชายชาติทหารคุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้นำของกองทัพเป็นผู้วางนโยบายของกองทัพคุณต้องมีท่าทีที่ชัดเจนต่ออธิปไตยของประเทศไทยไม่ใช่ให้กัมพูชาจูงจมูกอยู่เหมือนทุกวันนี้ การสื่อสารทางการทูตเชิงรุกทางการเมืองนะครับ
แล้วรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าเรื่องนี้ต้องเอาน้ำเย็นลูบอะครับมันจะช่วยไหมครับ
ก็ เราก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเรื่องเรื่องการเจรจาสันติวิธีหรือน้ำเย็นเพียงแต่ว่าคุณจะมีน้ำเย็นได้คุณต้องกล้าที่จะประกาศจุดยืนว่าพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ส่วนไหนบ้างนะครับต้องใช้ไม้แข็งในการประกาศจุดยืนกับกัมพูชาด้วยเช่นกันไม่ใช่ว่าเราเรามีน้ำเย็นแต่กัมพูชายังลุกขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าไม่มันไม่ใช่น้ำเย็นแล้วครับอันนี้กลายเป็นว่ารัฐบาลไหลตามน้ำกัมพูชามากกว่า
ค่ะมันมีคำถามที่ว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเวลาที่เรามีการขับเคลื่อนเรื่องคุณทักษิณทางด้านของทางเขมรเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีปฏิกิริยามามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือผมอยากตั้งคำถามไปยังคุณทักษิณชินวัตรและรัฐบาลแพทองธาร ไหนคุณบอกว่ามีความสัมพันธ์กันดีกับรัฐบาลกัมพูชาและจะไม่เกิดปัญหาระหว่างชายแดน ที่ผ่านมาคุณทักษิณมีท่าทีเกรี้ยวกราดกับคนไทยที่เห็นต่างไปอย่างมากโดยเฉพาะจะยิ่งมาชี้หน้าด่าคนไทยว่าโกงพ่อมึงเหรอแต่กรณีของกัมพูชาคุณทักษิณกลับมีปฏิกิริยาที่อ่อนแอนะครับดังนั้นผมคิดว่า มันเหมือนเป็นเกมสมยอมสมประโยชน์กันบางเรื่องกันหรือไม่นะครับที่คุณทักษิณหรือรัฐบาลไม่กล้าที่จะใช้ไม้แข็งกับประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นเพราะมีผลประโยชน์อื่นแอบแฝงในธุรกิจในประเทศกัมพูชาหรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่ต้องฝากถึงรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทย
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่พี่ นะประชาชนนะครับจะอย่ามาทางนี้เลยนะครับ
ยังมีเวลาที่จะเรียกหน่วยงานความมั่นคงมาประชุมเพื่อหาทิศทางหาทางออกกับเรื่องนี้ นะครับวันนี้ยังไม่เห็นท่าทีของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภูมิธรรมเวชยชัยที่ดูแลกำกับความมั่นคงเนี่ยเรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงเพื่อเสนอทางออกในเรื่องชายแดนเลยนะครับเราปฏิเสธ ความชำนาญการด้านด้านชายแดนของหน่วยงานความมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพไม่ได้ดังนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาหลายครั้ง แล้วก็หลายเหตุการณ์จนถึงวันนี้รัฐบาลใช้ทางการเมืองที่รู้สึกจะตามหลังกัมพูชาด้วยซ้ำไปนะครับเราควรให้บทบาทกับหน่วยงานความมั่นคงนะครับสภาความมั่นคงเรามีครับมีผู้นำเหล่าทัพที่ชำนาญการด้านยุทธวิธีในบริเวณชายแดนมียุทธวิธีมีการปฏิบัติที่มีขั้นมีตอนดังนั้นเนี่ย เราต้องประกาศเรื่องความมั่นคงให้ชัดแล้วก็เรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงให้ได้นะครับดังนี้คุณภูมิธรรมถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักดังนั้นก็ต้องต้องสื่อสารไปยังคุณภูมิธรรมเวชยชัยในการที่ต้อง ต้องเกิดเปิดสภาความมั่นคงให้ได้นะครับ
นะครับอ่ามานี่เลยครับมานี่เลยพี่การอาสาช่วยดูด้วยครับ พี่การอาสาเราอยู่ไหนครับ
ผม
ช่วยดูหน่อยฮะ มาพี่น้องประชาชนมาหาพี่พี่ตำรวจหน่อย
คุณพิชิตครับจากเนชั่นครับ สิ่งที่เราอยากได้ความชัดเจนจากทางกระทรวงกลาโหมวันนี้คืออะไรครับ
อ่าเดี๋ยวผมได้พูดให้ฟังนะฮะ
อันดับแรกคุณภูมิธรรมเวชยชัยต้องกล้าที่จะประกาศจุดยืนว่าอธิปไตยของไทยบริเวณชายแดนนั้นอยู่ตรงไหนบ้างเขตแดนไทยอยู่ตรงไหนบ้างที่ผ่านมากัมพูชาประกาศฝ่ายเดียวนะฮะ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่มาผมไม่ได้พูดนะ อ่า วันนี้เขาเปิดโอกาสให้ผมเต็มที่เลยกับ
ไทยไม่เคยพูดว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของไทยบริเวณปะทะเป็นของไทยแต่กัมพูชาเขาประกาศว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชานั่นเสมือนว่า
รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย นะครับ ก็ต้องพูดให้หนักหน่อยครับเป็นพี่ชายผมเองผมเรียกพี่มาตลอด
ในการเมืองระหว่างประเทศเขาเป็นฝ่ายลุกคืบประเทศไทย นะครับดังนั้นคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะที่ดูแลความมั่นคงต้องกล้าที่จะประกาศเรื่องนี้
แต่กำลังจะขายแผ่นดิน
ก่อนที่จะไปเจรจา เจ บี ซีวันที่สิบสี่
ให้กับกัมพูชานี่ผมรับไม่ได้
เราต้องประกาศให้คนไทยได้ทราบได้มีความมั่นใจว่าสิ่งที่จะเอาไปเจรจาบนพื้นฐานไทยไม่เสียดินแดนอะไรเลย
อ่าอย่าไปติดรั้วมากครับ
นะครับ แต่ที่ผ่านมาท่าทีของคุณภูมิธรรม
เดี๋ยวขอหาว่าเรารุกดินแดน
ไม่เคยประกาศเรื่องนี้ มีแต่บอกขั้นตอนการปฏิบัติว่าจะไปเจรจาด้วยสันติวิธี
เอาขยับมาหนึ่งเก้าปฏิบัติ
เราก็เห็นด้วยการเจรจาด้วยสันติวิธีเป็นเป็นขั้นตอนแรกนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องพร้อมรบอยู่เสมอเหมือนกัน
อ่า พี่การอาสาช่วยหน่อยครับ
นะครับจะเจรจาสันติวิธีวิธีได้มันก็ต้องรู้ว่าเขตแดนของเราอยู่ตรงไหนอะไรแบบไหนยังไง
ช่วยหน่อยครับ พี่การอาสาอยู่ไหน ช่วยจับตรงนี้หน่อยครับ
อืมครับที่ผ่านมาเรามองเหตุผลอะไรที่เขาไม่กล้าประกาศเกมรุก ในสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างไทยกับกัมพูชา
อ่าอ่ายืนยืนยืนที่พี่เนตรนะ
ผมผมว่า ผมไม่ทราบคุณภูมิธรรมเนี่ยไปเกรงใจความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างสองครอบครัวหรือไม่
อ่าตั้งแถวที่พี่เนตรนะ
อืม
คุณภูมิธรรมไปเกรงใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณหรือไม่เนี่ย
อ่า
อืม
ผมผมผมไม่ทราบเพียงแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของครอบครัวนะครับ
เชิญครับ ประชาชนคนไทยจ้า
มันเป็นความขัดแย้งที่จะอาจบานปลายเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศได้การป้องกันความขัดแย้งระหว่างประเทศได้ดีที่สุดคือการที่จะกล้าประกาศว่าจุดยืนประเทศไทยอยู่ตรงไหนแบบไหนยังไง
ประชาชนคนไทยจ้า
อืม
นะครับเพื่อแสดงท่าทีให้เกิดการเจรจา
นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นันเซ
ในอนาคต
ยี่มาครับ
แต่การยกกลุ่มผู้ชุมนุมมาวันนี้ถือว่าเป็นการกดดันกดกองทัพหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กดดันกองทัพหรอกครับ
เอ้ย
ผมว่าวันนี้มาที่กระทรวงกลาโหมเพื่อสื่อสารไปยัง
ขยับออกมาจากแนวเขตชายแดนพี่น้อง
รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเป็นพลเรือน
อืม
นะครับว่า
เราไม่ใช่พวกเขมรพี่น้อง
คุณจะไป ไปมีท่าทีที่เหมือนตกเป็นรองทางการเมืองระหว่างประเทศกับกัมพูชา
เราเป็นคนไทยผู้รู้เรื่อง
อืม
กัมพูชาเขา
ถึงแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขาพูดกันทุกวัน
จะทำหน้าที่ปกป้อง
นะครับเขาปลุกระดมคนทั้งคนทั้งกัมพูชาในการที่จะอธิบายว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บริเวณพื้นที่ตรงนั้นเป็นของพื้นที่กัมพูชาแต่ไทยไม่เคยตอบโต้
แต่เราก็มี
รัฐมนตรีกลาโหมไม่เคยตอบโต้
ความรู้
นายกรัฐมนตรีก็ไม่ตอบโต้เพียงแต่ว่านายกรัฐมนตรีกลับกลายไปพูดว่า
เรารู้ว่าตรงไหนควรไม่ควร วันนี้เรา
สื่อมวลชนได้ลงพื้นที่หรือยัง
มายื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นะครับทั้งที่เขาถามจุดยืนว่านายกจะคิดว่าอย่างไรแบบไหนยังไงนะครับดังนั้นเนี่ย
บริเวณสะพานช้างโรงสี
ท่าทีทางการเมืองเราเราเป็นเป็นรองระหว่างประเทศ
เพราะว่าด้านหน้ากระทรวงไม่สามารถทำกิจกรรมได้
เพียงแต่ว่า เราอย่าตกเป็นรองถึงขนาดเป็นรองทางความมั่นคงของกองทัพเลย
ก็เลยต้องมาตรงนี้ เรามาเพื่อจะแสดงความเห็น
นะครับวันนี้ก็สื่อสารไปยังรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็
แสดงจุดยืน
สักครู่ก็จะเดินทางไปให้กำลังใจ
ของคปท
พี่น้องทหารที่กองทัพบกด้วย
ที่ที่กองทัพบกด้วยนะครับในการจะร่วมกันระหว่างพี่น้องประชาชนกับกองทัพในการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยอย่างไร
สปปส กองทัพธรรม ว่าเรา อยากให้รัฐมนตรี
วันนี้เรามายื่นหนังสือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นประเด็นอะไรบ้างคะ
แสดงความเป็นเจ้าของประเทศ
ก็ประเด็นที่ที่ที่ได้สื่อสารไปเมื่อกี้ว่าต้องหนึ่งคือต้องแสดงจุดยืนให้ชัดเจนก่อน
แสดง ความเป็นเจ้าของอธิปไตย
แล้วก็สองคือว่า
หรือแสดงความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมากกว่านี้ใช่ไม่ใช่พี่น้อง
ในการที่จะไปประชุมเจบีซีวันที่สิบสี่นี้ ข้อเสนอของไทยต้องชัดเจนเรื่องอธิปไตยต้องกล้าประกาศว่าบริเวณช่องบกนั้นเป็นของไทย
เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องใจเย็นๆยืนอย่างเป็นระเบียบ
บริเวณปราสาทตาเมืองธมจะไม่ให้มีใครลุกลาน นะครับเพื่อเพื่อเป็นจุดยืนในการเจรจาไม่งั้นเราจะกลายเป็นว่า
และเดี๋ยวเราจะประสานข้างใน
ไปเจรจาโดยที่ไม่มีจุดยืนอะไรทั้งสิ้นนะครับรวมทั้ง
ว่าจะใครจะมารับหนังสือ
จะเรียกร้องให้รัฐมนตรีกลาโหมได้ให้อำนาจกองทัพในการตัดสินใจบริเวณพื้นที่ชายแดนให้มากกว่านี้
ประมาณสิบโมงจะมีตัวแทนมาประสานกับเราตอนนี้เราก็
นะครับผมเข้าใจว่าที่ผ่านมากองทัพเสนอเรื่องของการ
พัก หลังจากเดินมาเนี่ย ใครหาน้ำหาท่ากินก่อน
มาตรการจากเบาไปหาหนักคือการปิดชายแดน
ก็กินใครสะดวกก็มายืนตรงบริเวณ
นะครับการปิดเขตแดนไม่จำเป็นต้องปิดพร้อมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับเขามีมาตรการระหว่าง
ด้านหน้าสะพานช้างโรงสีนะครับแล้วก็
ระหว่างการปฏิบัติอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย มาตรการแบบนี้ผมคิดว่าทหารในพื้นที่เขารู้กันดีว่าจะต้องทำแบบไหนยังไงอยากให้รัฐมนตรีกลาโหมให้อำนาจกับกองทัพบกให้มากกว่านี้
พี่น้องระวังเรื่องรถ ที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณด้านซ้ายพวกเราด้วยนะครับ อาจจะเฉียวชนเพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวัง
เราได้ติดต่อกับ
นะครับ
ก็ก็สื่อสารไปยังตัวแทนไปแล้วครับ
เราทำกิจกรรมที่นี่ ไม่น่าจะเกิน สิบโมงสี่สิบ
ผมว่าท่าทีของกองทัพตอนนี้เป็นท่าทีที่
แล้วเราจะไปยัง
ที่ที่เป็นท่าทีที่
กองทัพบก
ที่ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งคือก็พร้อมปฏิบัติ
แล้วไปกองทัพบกเราก็จะไป
นะครับก็ถึงแม้จะสงบนิ่งแต่ก็เห็นสถานการณ์แล้วก็พร้อมที่จะรบ
ยื่นหนังสือสนับสนุนภารกิจ ให้กำลังใจพี่น้องทหารหารของเรา
นะครับเพราะว่า เราเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งทางกองทัพที่มากกว่ากัมพูชาอยู่แล้ว
นะครับ อันนี้ชี้แจงภารกิจคร่าวๆชี้แจงกิจกรรมเดี๋ยวจะมี
นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ฝ่ายการเมืองจะเป็นการ action นำ
หลายๆท่านขึ้นมาปราศัยนะครับก็
นะครับดังนั้นเนี่ยท่าทีของกองทัพก็ยังเป็นการให้เกียรติ
ฝากพี่น้องว่า เราจะไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่ง
ฝ่ายการเมือง วันนี้เราจึงมาบอกว่า
นะครับเราทำหน้าที่ของเรา
ถึงเวลาที่ ฝ่ายการเมืองต้องให้เกียรติกองทัพในการตัดสินใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
นะครับผมว่าแผนปฏิบัติที่ ที่กองทัพเสนอมายังรัฐบาลมีหลายหลายข้อแต่ถูกปฏิเสธไป
เราแค่มาบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ทำหน้าที่ให้สมศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ
นะครับรวมทั้งมาตรการเรื่องของการปิดด่านนะครับดังนั้นเนี่ย หลังจากนี้สถานการณ์อาจจะรุนแรงเกิดขึ้นก็ได้หลังการประชุม เจ บี ซี วันที่ สิบสี่ นะครับมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ที่เกิดความรุนแรงเพื่อให้เกิดความชัดเจน
ขอบคุณมากครับพี่น้อง ครับ
เราก็เรียกร้องไปยังรัฐมนตรีกลาโหมว่า
ขอบคุณพี่ดรนะครับ
สภาความมั่นคง ที่ที่มีผู้นำเหล่าทัพประกอบไปด้วยเนี่ยควรจะมีบทบาทในการที่จะขับเคลื่อน
นะครับ
กรณีของพื้นที่ชายแดนให้มากกว่านี้นะครับไม่ใช่
เข้าใจตรงกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไปฟังท่าทีของฝ่ายการเมืองนายกรัฐมนตรีเองก็ตอบคำถามนี้ไม่ได้
เราอยู่ในเขตของประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นเนี่ย กองทัพมีความ
อันนี้อยู่ในเขตของ
มี มีประสบการณ์ในเรื่องชายแดนบทบาทของสภาความมั่นคงจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้
กลาโหม ไม่ใช่เขมร ประเทศไทย
กองรัฐมนตรีกลาโหมควรให้บทบาทความมั่นคงมาขึ้นครับ
ใครบอกว่าเขมร
พอแล้วเนาะโอเค
วิดพื้นสิบทีปฏิบัติ
เดี๋ยวให้พี่เดินก่อน โอเค เดินก่อน
โอเค
พี่นัดผู้ใหญ่มาลงมายื่นหนังสือแล้วใช่
นะครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไหมครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกนายทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทหาร ทุกท่านนะครับทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบนะครับที่มาอำนวยความสะดวกให้กับ คปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยกองทัพธรรมและพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ นี่เป็นตัวแทนนะครับ เรายังมากันอีก แต่นี่เป็นตัวแทนก่อนต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยผืนแผ่นดินของประเทศไทย ผมขอถามอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ ถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมอยู่ไหมครับ อ่า ขอบคุณมากครับพี่อ๋อนี่ออกช่องเจ็ดด้วยเหรอ นะครับผมถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารัฐมนตรีกลาโหมอยู่ไหมครับ ไม่มีใครตอบผมได้เลยเหรอมีแต่ประชาชนตอบผมว่าไม่อยู่เอาผมถามอีกครั้งหนึ่งครับว่ารัฐมนตรีกลาโหมอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ น่าจะไม่อยู่จริงๆ ขอเสียงปรบมืออาจารย์กบครับที่อยู่ฝั่งกลาโหมตอนนี้ <laughs> อาจารย์กบก็มานะครับวันนี้อาจารย์ หลายๆท่านนะครับมาวันนี้นะครับ ขอขอกำหนดการให้ผมนิดหนึ่งได้ไหมครับ ผู้ประสานงาน นะพี่เนตร พี่เนตรเราอยู่ไหนแล้ว พี่เนตร นะครับช่วยช่วยประสานเรื่องของ เราจะยื่นหนังสือก่อนแล้วครับ ฮะ ประสานให้ผมหน่อยเพราะว่าไม่ได้ยินกันนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้วยพี่พี่เนตร อ่าโอเค ดึงไปแล้ว โอเคครับ ขอเสียงปรบมือไปด้านหน้าครับพี่ตั้มพิชิตชัยมงคลครับ
โทษโทษนะ โทษนะครับ
ดังป่ะ โอ้โหนี่เป็นเสาไม้อย่างดี
พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ พี่น้องเอ้ย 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 พี่น้องที่ เดินทางมาร่วมที่กระทรวงกลาโหมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ พวกเราเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย กองทัพธรรมและพี่น้องประชาชนผู้ห่วงใย ต่ออธิปไตยของประเทศ วันนี้เราต้องเดินทางมาที่กระทรวงกลาโหม มหาออกยากลาโหมภูมิธรรมเวชยชัย คุณภูมิธรรมเวชยชัย นั่งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีผู้ดูแลความมั่นคง กรณีพิพาทบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเกิดขึ้นมาหลายครั้ง ตั้งแต่คณะของกัมพูชา ขึ้นมาร้องเพลงชาติกัมพูชาในปราสาทตาเมืองธม กระทรวงกลาโหมไทยก็นิ่ง กรณีเกิดการ ทำลายเผาปราสาทตรีมุข จังหวัดอุบลราชธานี กระทรวงกลาโหมไทยก็นิ่ง หรือแม้แต่การปะทะกันบริเวณช่องบก ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมา หลังเหตุการณ์ปะทะ ทั้งที่ไทย เป็นฝ่ายที่ถูกรุกล้ำอธิปไตย ทหารไทยเข้าไปตักเตือนทหารกัมพูชารุกเข้ามาบริเวณชายแดนไทย สองร้อย เมตรเข้ามาขุดคูเลทางการทหาร มีการปะทะกันเกิดขึ้น ถึงแม้ทหารกัมพูชาจะเป็นฝ่ายสูญเสียแต่เนื่องจากเขาลุกล้ำมายังอธิปไตยของไทย กลายเป็นว่า กัมพูชาทำหนังสือประท้วงมายังรัฐบาลไทยแต่รัฐบาลไทยนิ่งเฉย นอกเหนือจากเขาทำหนังสือประท้วงมาแล้ว เขายังมาพูดบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของกัมพูชา แต่รัฐบาลไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นฝ่ายดูแลความมั่นคง ไม่เคยออกมาอธิบายและแสดงจุดยืนให้คนไทยได้มั่นใจว่าบริเวณนั้นเป็นอธิปไตยของประเทศไทย ผมไม่แน่ใจว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัย จะเกรงใจสมเด็จฮุนเซนไปถึงไหน อย่าคิดว่าฮุนเซนเป็นเพื่อนรักกับนายของคุณคือทักษิณชินวัตรแล้วใครจะไม่กล้าทำอะไร ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวฮุนเซนกับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวชินวัตรไม่ใช่ความสัมพันธ์ของประเทศ อย่าเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเกรงใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไม่งั้นไทยก็จะเสียอธิปไตยของชาติ เราต้องเกรงใจคนไทยมากกว่าเกรงใจฮุนเซนนะ เราต้องกล้าที่จะบอกว่า บริเวณพื้นที่ที่กัมพูชาลุกเข้ามานั้นเป็นดินแดนของประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภูมิธรรมเคยประกาศเรื่องนี้หรือไม่ คุณภูมิธรรมกล้าที่จะประกาศเรื่องนี้หรือไม่ ดังนั้นนี่วันนี้มาสื่อสารไปยัง ภูมิธรรมเวชยชัยออกยากลาโหม ผู้ที่เป็นน้องทั้งรองนายกรัฐมนตรีและดูแลความมั่นคงของชาติ วันนี้ท่านต้องกล้าตัดสินใจ ให้ฝ่ายความมั่นคง ซึ่งมีสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษามาคอยกำกับดูแลทิศทางบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่วันนี้เรายังไม่เห็นการเรียกประชุมสภาความมั่นคงเกิดขึ้นเลย เราให้ฝ่ายการเมืองที่อ่อนน้อมให้กับกัมพูชาเป็นผู้ชี้นำเหมือนเดินตามเกมการเมืองของกัมพูชาอย่างนั้นแหละ ดังนั้น สภาความมั่นคงที่ประกอบไปด้วยผู้นำเหล่าทัพควรมีบทบาทมากกว่านี้ ท่าทีอ่อนแอของแพทองธารชินวัตรเหมือนเดินตามเกมกัมพูชาเหมือนเดินตามเกมฮุนเซนและสมเด็จ ฮุนมาเน็ต ความมั่นคงไทยต้องดูแลอธิปไตยชาติให้มั่นคงให้ได้ สองคือว่าจะมีการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนาเข้าใจว่าคุณภูมิธรรมเป็นหัวหน้าคณะ แต่วันนี้หัวหน้าคณะไม่กล้าแม้แต่จะประกาศว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ประเทศไทยการประชุมคุณจะไม่เสียดินแดนให้กัมพูชาหรือไงอ่ะ เราจึงไม่มั่นใจว่า สิบสี่ มิถุนาที่จะเดินทางไปพนมเปญเดินทางไปกัมพูชา คุณเดินทางไปให้ฮุนเซนเขาลูบหัวเหมือนที่ เอ ไอ เขาทำหรือไม่ ถึงแม้จะเป็นรูป เอ ไอ ทำฮุนเซนลูบหัวภูมิธรรมแต่ความหมายมันเป็นจริงแบบนั้นใช่ไม่ใช่ ดังนั้นก่อน สิบสี่ มิถุนา กลาโหมต้องมีท่าทีที่ชัดเจนกล้าประกาศว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ประเทศไทยต้องมีมาตรการที่ชัดเจนเพื่อไปกดดันกัมพูชาบ้างไม่ใช่ยอมได้ยอมตามกัมพูชาอย่างเดียว ภูมิธรรมเวชยชัยกล้าหรือไม่ นี่ผ่านไปเจ็ดวันเขายิงกันตายที่ช่องบกไปเจ็ดวันเพิ่งหาทางเจอ เพิ่งหาทางเห็นว่าต้องเดินทางไปกัมพูชาเดินทางไปช่องบกยังไง เพิ่งหาทางออกเหมือนรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าแผนที่เดินทางไปช่องบกมันเกิดจากตรงไหนแกไม่รู้ว่ามันมี Google Map หรือไงอ่ะ ดังนั้นท่าทีของรัฐบาลไทย ท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่สมที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลย หรือต้องให้พี่น้องเอาปี๊บไปครอบหัวให้รัฐมนตรีกลาโหม วันนี้พี่น้องก็เตรียมปี๊บกันมาเยอะนะ ถ้าเป็นท่าทีที่อ่อนแอ ไม่เข้มแข็งเหมือนชายชาติทหารคุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้นำของกองทัพเป็นผู้วางนโยบายของกองทัพคุณต้องมีท่าทีที่ชัดเจนต่ออธิปไตยของประเทศไทย ไม่ใช่ให้กัมพูชาจูงจมูกอยู่เหมือนทุกวันนี้ ไม่งั้นคุณต้องรับมอบขวดนมจากพี่น้องประชาชนไปละ แล้วกลับบ้านไปกินนมนอนซะ ดังนั้น หนึ่ง รัฐมนตรีกลาโหมต้องให้ความสำคัญกับสภาความมั่นคงเป็นที่ปรึกษารัฐบาลนี่เป็นหาทางออกที่ดีที่สุดนะ เป็นทางออกที่ให้เกียรติรัฐบาลอยู่ ก็คือว่าให้สภากลาโหมเข้ามามีบทบาทในการกำหนดทิศทางและนโยบายเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาให้มากกว่านี้ สองต้องมีข้อเสนอ เชิงประจักษ์ในการประชุมวันที่สิบสี่มิถุนาที่จะเดินทางไปพนมเปญไปกัมพูชาทั้งต้องประกาศกล้าประกาศว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นพื้นที่ประเทศไทย สาม กลาโหมต้องกล้าทักท้วง ต้องกล้าประท้วงต้องกล้าทำหนังสืออย่างเป็นทางการ ไปทักท้วงเชิงการทหารของกัมพูชา เขาเข้ามาโยยุในแผ่นดินไทย เขาข้ามแดนมายังปราสาทตาเมืองธม เขาเปลี่ยนจากชุดทหารมาเป็นชุดพลเรือนแต่สัญลักษณ์ทางทหารที่ตัวเขามันชัดเจน เขาขึ้นมาร้องเพลงชาติกัมพูชาที่ดินแดนไทยเพื่อแสดงว่าปราสาทตาเมืองธมเป็นของกัมพูชาไทยไม่กล้าแม้แต่ทำหนังสือประท้วงไป รัฐมนตรีกลาโหมต้องกล้าแสดงออกในการยืนยันว่าไทยจะไม่เสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ถ้าไม่กล้าทำ คุณภูมิธรรมเวชยชัยมีหน้าที่อย่างเดียวคือออกไป พี่น้องประชาชนเขาพร้อม ความรักชาติของท่านกับพี่น้องประชาชนไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าอยากเจรจาแบบสันติวิธีอยากเอาน้ำเย็นเข้าลูบ เอาน้ำเย็นเข้าลูบหรือไหลตามน้ำกัมพูชากันแน่คุณภูมิธรรมเวชยชัย ผมว่าคุณไหลตามน้ำกัมพูชามากกว่า ขั้นตอนการเจรจาสันติวิธีเป็นขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนทางการทูตเราไม่ปฏิเสธครับ พี่น้องประชาชนคนไทยรวมทั้งพี่น้องที่อยู่บริเวณชายแดนก็ไม่อยากให้เกิดสงครามแต่เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติการทางทหารพร้อมรบเสมอ แต่ขั้นตอนทางการทูตเจรจาหาทางออกเป็นขั้นตอนแรกเป็นยุทธวิธีแรกเพียงแต่ว่า เราต้องมีจุดยืนในการเจรจาสิ เราเอาอะไรไปเจรจากับกัมพูชาล่ะ จุดยืนของเราคือเราต้องประกาศให้ชัดว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ของประเทศไทย แล้วไปบอกกัมพูชาว่าคุณต้องถอยออกจากพื้นที่ประเทศไทย ไม่ใช่เขาลุกมาประเทศไทยแล้วเราไปขอเจรจากับเขา มันจะบ้าหรือไงล่ะ เขาลุกข้ามบ้านข้ามแดนมาเมืองไทยแต่ไทยไปขอเจรจากับเขาคุณไม่เอาผ่านคุณไปขอเขาเลยอ่ะ ดังนั้นการเจรจาเบื้องต้นเราต้องกล้าประกาศเราหมายถึงว่ารัฐมนตรีกลาโหมเราหมายถึงว่า รัฐบาลไทยต้องกล้าประกาศว่าบริเวณช่องบกตรงนั้นพื้นที่ตรงไหนเป็นของประเทศไทย พอไปเจรจาเราก็บอกว่าให้กัมพูชาถอยออกไปถ้าไม่ถอยก็จะเป็นการปฏิบัติการทางยุทธวิธี ไม่งั้นเราไม่รู้เรื่องมันก็จะไหลตามน้ำกัมพูชาเขาพูดชี้นำมาไทยก็แก้ตัวรายวันไป แบบนี้ไม่ไม่ใช่เรียกน้ำเย็นเข้าลูบครับ มันใจเย็นจนคนไทยไม่มั่นใจว่าจะเสียดินแดนหรือเปล่าอ่ะ มันกลายเป็นคนที่จะหลับ หลับจนไม่รู้หรือคุณห่วงใยไอ้นโยบายแบ่งปิโตรเลียมห้าสิบ ห้าสิบกับกัมพูชากันแน่ ถึงคุณไม่กล้าแม้กระทั่งคำรามใส่กัมพูชาบ้าง คุณไปเกรงใจเรื่องผลประโยชน์ระหว่างครอบครัวกันมากเกินไปหรือเปล่า มันทำให้เสียจุดยืนระหว่างประเทศระหว่างไทยกับกัมพูชาไป ดังนั้นรัฐมนตรีกลาโหมครับ จากวันนี้ถึงสิบสี่มิถุนาเนี่ยผมว่าข้อเสนอที่คปท.กองทัพธรรมมายื่นเนี่ยเป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด ให้สภาความมั่นคงมีอำนาจในการตัดสินใจร่วม วันนี้เราไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มา ไม่เคยเห็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมสภาความมั่นคงเลย ทั้งที่ผู้นำเหล่าทัพเขามีความชำนาญเรื่องเขตแดนเรื่องชายแดนกันดีผู้นำเหล่าทัพทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เขาก็มียุทธวิธีมีกำลังในการปฏิบัติการบริเวณชายแดน ถ้ารัฐบาลอ่อนแอมากจนหาทางออกไม่เจอก็ให้สภาความมั่นคงเขาเข้ามามีบทบาทมีอำนาจตัดสินใจในชายแดนแทน ไอ้นี่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากไม่ได้ไล่รัฐบาลออกเลย สองก็คือว่าในวันที่